มามาอัปเดต เกียร์กันหน่อยถึงไหนแล้ว โอ้ ช่าง โอ้ไวแท้ ไวแท้ ปิดฝาท้ายเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับก็อู่ช่างเสิร์ชนะ อยู่ที่อู่ช่างเสิร์ช คลิปที่แล้วก็ พูดเรื่องพระนะ ผมก็ไม่ได้เหมารวมนะพระดีผมก็ชื่นชม พระไม่ดีผมก็ขอตำหนิแล้วกันนะ เออปิดให้ก่อนเออนั่นแหละเออช่างต้องฟังเพลงบ่
นี่แหละครับ คนเราต้องมีเสียงเพลงนะไม่มีเสียงเพลงอยู่ไม่ได้
อืม ใช่ไหม
ไม่มีคนเพลง
ถึงไหนแล้วช่างเบล ได้ยังเซฟจับฮะ
กำลังทำเซฟอยู่ครับ
นี่เหรอ
ครับ
ทำขาใหม่แล้วนั่นนะ
ทำขาใหม่
เมื่อวานไม่ผ่านเหรอ
อ๋อไม่ครับ
ไอ้ตัวหนึ่ง
แยกกัน
อ๋อแยก
มันสองตัวไง
อืม ดูกันหน่อยไหน โอ้ตัวนี้ได้แล้ว นี่นะ
เราจะทำค้ำอีกตัวหนึ่งแต่ว่าประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจับตัวนี้
ครับเลยจับตัวนั้น
อ๋อนี่ตัดเลยเหรอ
ครับตัดเลย
ฮะ ตัดให้สั้นขนาดนี้เลยนะ
มัน ถ้า ถ้าไม่ตัด ฟิวต้องซื้อสายเซฟใหม่ครับเพราะว่า
อ๋อ
มันยาวแล้วช่วงชักมันจะยาว
อ๋อช่วงชักมันยาวก็เลยต้อง ตัดตัวนี้
ครับ
มันจะหักไหมเนี่ย
มีลวดเชื่อมเฟืองเชื่อม
ไม่น่าหักหรอกมั้งเนาะ เดี๋ยวเอากาวร้อนมาหยอดเพิ่มอืม อืมคิดได้ไงวะ โอ้นี่ไง ตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยว นี่ตัวนี้นะครับช่างเบลสร้างขึ้นมาใหม่นะครับจับสายตัวนี้ นี่ ปกติตัวนี้จะ เป็นตัวจับ power shift นะครับตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ด้วยอันนี้ก็ตัดได้นี่ ไม่ใช่ตัด ต่อใหม่ตรงนี้ แต่ยังไม่ได้เชื่อมเต็มนะนี่ เอาโครงสร้างก่อน มันสะดวกสบายไงตู้เชื่อมเนี่ยครับ แจ๋วเลย สองพันกว่าเองนะ อืม นี่ก็จะเป็นขาจับเซฟนะ งานแปลงครับ ช่างเบลจะทำการดามตรงนี้นะครับให้ เสริมความแข็งแรง อยากฟังเสียงเกียร์แล้วช่างตอนนี้ มันจะดังไหม
ยังไม่ได้เดินลมเลย
ใช่
ครับ
ไม่ต้องมีลมก็ได้ไหมอ่ะ
มัน เหยียบแข็งครับ
เหยียบคลัตช์ไม่ได้ป่ะ
มันแข็ง
อ๋อก็อยู่เกียร์ว่างแล้วไหมนี่
อ๋อ แบบสตาร์ทเฉยๆเลยครับ
อืม
ได้
ใครอยากจะ แปลงนะครับแปลงเกียร์ครับ จากลูกหมากเป็นสายก็มาได้ครับ โซนบ้านกรวดนะ เว้ยนี่มันประโคนชัยป่ะ
บ้านกรวดครับ
บ้านกรวดเหรอ
แต่มันติดเขตประโคนชัย
เอ้า
ข้ามสะพานนี้ไปก็เป็นเขตประโคนชัยครับ
เอ้าแล้วทำไมฝั่งนู้น เขตประโคนชัย
ไหนครับ
นู่นฝั่งข้างบ้านนู้นนะ
อ๋อมันจะมันจะโค้งมันจะโค้งช่วงนี้ครับ
เออ อืม
มันจะริมไป เอ่อริมห้วยเนี่ย
น้องเอียนนะ
เนี่ยห้วยห้วยครับ
เขตน้องเอียนนะ ใช่ไหม
มันจะริมริมไปฝั่งโน้น
อืม
อันนี้เขตบ้านกรวดมันก็จะไปเฉียงห้วย
อ๋อเออ ช่างเบียร์บอกต้องสวยต้องมาตรฐานครับ เอาก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับเกียร์ลูกนี้นะครับถ่ายแล้วถ่ายอีก <laughs> เกียร์ถอยแตกฝาแตกนิดหน่อยนะครับ ขายทั้งชุดเลย ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแยกขายนะ อันนี้ก็น่าจะห้าพันแล้วมั้ง power shift อีก ตอนนี้ก็มีคนทักเยอะอยู่นะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ที่จะซื้อ ทักมาถามเฉยๆครับ นี่แป๊บลม ไปขโมยของใครมาเนาะนี่
ครับ ก็เปลี่ยนสาย
ต้องดัดอีกไหมต้องดัดอีกใช่ไหม
ดับ
ต้องดัดให้
มันหายแป๊บตรงๆมันหมดแล้วมั้ง
นะ
มีสองเส้นสามเส้นทั้งหมด
อืม
ถอดจากสิบล้อ
นี่ก็จะ ต่อจากถังลมใช่ไหม
ครับใช่
เข้าปั๊มคลัตช์ ไหนช่างใส่ตรงไหนตรงนั้นบ่
ครับ
โอ้จับกับฝาเกียร์ครับ power shift ตัดออกไปเลยครับจบปัญหาแน่นอน เรื่องลม ไม่รั่ว ไม่มี power shift ก็ ใส่ไม่ยากนะครับใส่ไม่ยาก
เอาแป๊บนั้นมาใส่ได้ไหม
แบบไหน
ตัวฝั่งนู้น
อันนี้อันนี้สวยแล้วเนี่ย
ตัวเก่า
ดัดงอมานู่นปุ๊บโค้งมานี่ ไหนใส่ดูสิ ใส่เซฟดูดิใส่เซฟ อันนี้เอาตำแหน่งก่อนนะครับเดี๋ยว รื้อทำสีใหม่อีก ใช่ไหม
ครับ
สุดจัด เคยเห็นมีคนทำขายอยู่นะพวกขาพวกเนี้ย ขาเซฟขาอะไรเนี่ย
แถวบ้านเราไม่ค่อยเห็นแต่ว่า
ใช่ มีคนก็ทำขายนะไอ้พวกขาพวกเนี้ย ที่เขาถอด power shift ออก แปลงเป็นเกียร์สาย เอาละครับตอนนี้ได้แล้วนะครับ นี่ ห่างไหมช่าง ห่างไหม
เดี๋ยวต้องขันน็อตนี่ให้มันได้ก่อนลูก อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งโยกมันต้องขันน็อตให้แน่นก่อน
ต้องขันน็อตให้แน่นก่อนเนาะ
มันเล่นตัวจุกจักจุกจัก
อืม
โอ้ ตัวนี้
เออ
ตัวนี้ตัวนี้
เอาลองดูครับ โอ้ นี่หนึ่งบ่ ถอยบ่ อันนี้ยังไม่แน่น ไอ้ต้องค้ำอันนี้อีกนะนี่ ตัวนี้ยังไม่แน่นเลย นี่ตัวนี้เล่นตัวได้
ครับ เดี๋ยวจะทำค้ำตัวนี้อีก
เออตัวนี้อ่อน เนี่ย
เดี๋ยวจะทำขาค้ำอีก
อืม นี่ประมาณนี้ครับถ้าใครอยากจะแปลง นี่ขาจับเซฟ อันนี้มัน
เห็น
ตัวนี้ดึงก้ามปูใช่ไหมตัวนี้
เข้าเกียร์
ตัวนี้เข้าเหรอ
ใช่ เนี่ยตัวเนี้ย
อ่อนตัวนี้อ่อน
ตัวนี้ safe
ตัวนี้
ตัวนี้เข้าเข้าเกียร์ เข้ากำปูเนี่ยตัวกำปูใช่
ตัวนี้นะ สายตัวนี้นะ
ใช่
นี่ตัวเข้า
ตัวเข้าเกียร์ใช่ไหมตัวนี้
ใช่
ไหนลองลองเกียร์หนึ่งดูเข้าได้ไหมพี่ เมื่อกี้เกียร์ถอยวะ นี่หนึ่ง ใช่ไหม เออ สามบ่ สี่ ห้า หก
เจ็ดแปด
หกได้ไหม โอเค รู้เรื่องครับเดี๋ยวตามตัวนั้น แน่นอยู่แน่นอยู่ ใส่ได้ใส่ง่ายอยู่เดี๋ยวขึ้นไปลองดู ผมจะลองดูนะ อึ๊บ เอ้ย อ้าว นี่อะไรวะ นี่น่าจะสองนะ เอ๊ะหนึ่งไปไหนหนึ่งไปบนใช่ไหม
ยังไปบนครับ
นี่หนึ่ง สอง สาม สี่
เกียร์มัน
โอ้ห้า
เกียร์มันไม่หมุนมันเลยยาก
ห้าชิดพวงมาลัยดิ
เดี๋ยวจะลองตั้งใหม่
อืม
มัน
ห้าชิดพวงมาลัยมากเลย
อันนี้มันมัน
เจอกันใหม่ครับประมาณนี้
ตาอุ่นตาอุ่นก็ขี่รถเขาบอกรถไม่มีเบรก แต่ว่า